เสียงปีแนจากการฝึกเป่าของกลุ่มเยาวชนและประชาชนกว่า 50 คน ขณะเรียนหลักสูตรการเล่นดนตรีล้านนา ภายในศูนย์การเรียนรู้ดนตรีล้านนาบ้านครูแอด ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ตามโครงการส่งเสริมการเรียนรู้และสืบสานดนตรีล้านนาสู่การพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับนายพานุทัศน์อภิชนาธงหรือครูแอดเดอะสล้อศิลปินล้านนาชื่อดังเปิดทำการสอนให้กับผู้ที่สนใจเข้าเรียนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย การเรียนการสอนจะเริ่มจากการนำใบตาลแห้งมาตัดทำเป็นลิ้นปี่เพื่อทำให้เกิดเสียงแล้วนำมาประกอบเข้ากับส่วนของเหลาปีและส่วนปลายที่เรียกว่าลำโพงจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกเป่าและการวางนิ้วปิดเปิดรูเพื่อให้เกิดเสียงสูงต่ำไปตามจังหวะ เยาวชนที่เข้าเรียนบอกว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำให้มีสมาธิและที่สำคัญคือการต้องการนำความรู้ความสามารถไปต่อยอดสร้างรายได้ในอนาคต
ได้เรียนรู้การทำลิ้นแนค่ะ แล้วก็การฝึกหายใจค่ะ แล้วก็การฝึกความจำค่ะ
แล้ว เราจะเอาไปใช้ยังไง
เอาไปใช้ในการจับจังหวะต่างๆค่ะ ในการ ต่อยอดอนาคตค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นความชอบนะครับชอบแล้วก็แถวที่บ้านไม่ค่อยมีก็เลยลงมาศึกษา ที่นี่ครับ ก็ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แล้วก็ สิ่งที่เรียนไปก็จะเอาไปต่อยอดในอนาคตครับ ชื่นชอบในดนตรีล้านนาครับ
แล้ว ไอ้ดนตรีเนี่ยมันสามารถทำให้เรานิ่งขึ้นไหมหรือ
ทำให้เรามีสมาธิขึ้นครับเวลาจับนกในการคิดแล้วก็ฟังเพลงนะครับ
นายพานุทัศน์อภิชนาธงหรือครูแอดบอกว่าดนตรีล้านนาเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญที่อยู่คู่ชาวล้านนามาอย่างยาวนานแต่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการสื่อสารที่ไร้พรมแดนรูปแบบการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปตามบริบทสังคม ประกอบกับคนรุ่นใหม่ไม่เห็นความสำคัญของดนตรีพื้นเมืองมากนักเกรงว่าวัฒนธรรมล้านนาทางด้านดนตรีจะสูญหายไปจึงต้องการอนุรักษ์ฟื้นฟูและถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คนรุ่นใหม่ได้สืบทอดและนำไปพัฒนาอย่างสร้างสรรค์เพื่อให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป
ก็เลยเน้นหนักไปที่การนำเอาเครื่องดนตรีเหล่านี้มาบรรเลงในแนวร่วมสมัย ในแนวที่สามารถนำเอาไปใช้และก่อเกิดประโยชน์ขึ้นกับผู้บรรเลง กับสังคมได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงท้ายอยู่ที่ว่าการนำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ เรื่องไม่อยากให้สูญหายนี่มันเป็นเรื่องที่ เราคิดอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแหละคือเป็นการคิดโดยปกติอยู่แล้วแหละไม่ให้สูญหายแต่เรื่องที่จะนำมาไปใช้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันจะทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ขึ้น นะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจคือรวมหมดอะ
นอกจากการสอนบรรเลงปีแน ศูนย์การเรียนรู้ดนตรีล้านนาแห่งนี้ ยังมีการสอนการบรรเลงปี่จุม สะล้อ ซอ ซึง ที่มีผู้สนใจสมัครเข้าเรียนแล้วกว่า 100 คน โดยจัดการเรียนการสอนทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ไปจนถึงวันที่ 3 สิงหาคม และหลังจบการเรียนการสอน จะมีการรวมผู้เรียนจบหลักสูตรทุกอุปกรณ์ดนตรีมารวมเป็นวงใหญ่และจัดแสดงต่อสาธารณชนต่อไป สมครางเครือบุญไทย PBS รายงาน